สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในช่องของแม่หมอนี้จะทำนายเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็เอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดของท่านไปหาได้ในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบดูกับคลิปของแม่หมอว่าตรงหรือไม่นะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆนะคะ วันเดือนปีเกิดไม่ตรงอะไรประมาณนี้ หาไม่ได้ก็อาจจะอนุโลมให้ดูเป็นราศีได้นะคะ แต่ความแม่นยำก็จะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ สำหรับคนลัคนาพฤษภในเดือนมิถุนายนนะคะ แม่หมอก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ ไพ่ของคุณนั้นก็มีทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะ ในส่วนตัวของคุณนั้นนะคะ จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะสุขสบายดีอยู่นะนะคะ แต่ว่าไพ่เดอะสตาร์เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงไม่ใช่ว่าจะทายดีหมดเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ เป็นยังไงบ้างก็สุขสบายดีค่ะ ไม่ค่อยลำบงลำบากอะไรหรอกช่วงนี้นะคะ อาจจะกินดีอยู่ดีบางคนได้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำงานนะคะ บางคน ว่างงานนะ ถ้าเป็นไพ่เดอะสตาร์เนี่ยบางคนว่างงาน ไม่ได้ทำงานงานน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่บ้านทำงานอยู่กับบ้านนะคะบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านก็ได้นะคะ สร้างบ้านรื้อถอนซ่อมซ่อมแซมต่อเติมนะคะ ส่วนมากไพ่เดอะสตาร์มันจะเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูนะคะ บางคนอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของการทำงานที่เกี่ยวกับงานตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อเติมบ้านนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านนะคะ ฟื้นฟูซ่อมแซมอะไรประมาณนี้สำหรับ คนลัคนาพฤษภนะคะ แต่ไพ่เดอะสตาร์เนี้ยนะคะ มันเป็นไพ่ประจำตัวของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ คนพฤษภจะค่อนข้างเป็นคนที่ อ่าเรียกว่า มีเสน่ห์เจ้าเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็หลงรักนะคะ แต่ว่าตัวคุณนั้นจะค่อนข้างที่จะรักสันโดษนะคะ ชอบอยู่คนเดียวอะ่ะ ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสบายๆไม่ติดหรูอะไรประมาณนี้ช่วงนี้ชีวิตจะออกแนวๆนั้นนะ คนพฤษภนะคะ เราไปดูทีละเรื่องก่อนเนาะนะคะ อันเนี้ยเราจะอธิบายในเรื่องของชีวิตตัวของคุณในเดือนมิถุนายนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละเรื่องเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานในส่วนเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ถือว่ายังดีอยู่นะนะคะ ถือว่ายังดีอยู่ มีคนคอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนดีอยู่นะคะ แต่ว่าระมัดระวังปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมีปัญหา เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำเนี่ยนะคะ มันมีอยู่หลายกรณีด้วยกัน ถ้าเกิดคุณทำงานประจำมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเกษียณอายุ ล้มหายตายจากไปก็ได้นะคะทำให้ขาดคนที่จะมาคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งใครที่ติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าช่วงนี้นะคะ ให้ทำ เรียกว่าหลักฐานที่เป็นรูปธรรมไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าใครที่ติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งการทำอะไรที่ เรียกว่าไม่ตรงกับคำพูดนะคะ พูดอย่างหนึ่งแต่ว่าผลออกมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นไพ่สิบดาบในตำแหน่งที่สามระมัดระวัง การทรยศหักหลัง การทำอะไรไม่ซื่อตรงต่อกันโดยเฉพาะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และก็ ในส่วนของคุณพ่อสุขภาพก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณด้วยนะคะ อาจจะผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวัง ระวังการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ฝั่งพ่อด้วยนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ โอ้โห ดีนะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีเงินใช้ไม่ขาดนะ รวมทั้งคนที่ทำงานประจำด้วย คนทำงานประจำก็มีเงินใช้ไม่ขาด รายได้ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ รายได้เข้ามาเรื่อยๆ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีคนเข้ามาซื้อหาสินค้าคุณเรื่อยๆนะนะคะ ยิ่งการที่คุณเข้าสังคมนะคะ ก็จะยิ่งทำให้สินค้าของคุณนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ มีคนชื่นชอบนะคะ การโปรโมทสินค้าโดยการ ให้ลูกค้าเข้ามาร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะทำให้สินค้าของคุณซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้นนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เด้อนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินก็ดีนะคะ การเงินนี่ดี ดีค่อนข้างเยอะเลยแหละสำหรับคนพฤษภนะคะ การเงินนี่ก็ ได้รายได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายได้จากงานประจำรายได้จาก สินค้าที่เรานำมาขายเองนะคะ หรือว่ารายได้จาก รายได้พิเศษนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่ามีเงินใช้ตลอดนะสำหรับคนพฤษภที่สำคัญ มันมีตำแหน่งที่สี่ที่เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ ในตำแหน่งนี้ ญาติพี่น้องบ้านเรือนของคุณสนับสนุนในเรื่องของการเงินดี แล้วก็ คู่ครองคนรักนะคะ ช่วงนี้จะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ มีเงินก็เลยมีเงินใช้ไม่ขาดมือสำหรับคนพฤษภในช่วงนี้นะคะ หรือว่า คุณจะได้รับของฝากของขวัญของกำนัลของมีค่าจากคนรักคู่ครองของคุณนั่นแหละนะคะ มีโอกาสสูงนะคะ คนพฤษภนะคะ การเงินถือว่าดีเดือนมิถุนายนของคนพฤษภนะคะ มาดูที่ความรัก ความรักดีไหมคะ จริงๆความรักดี แต่ตัวคุณอาจจะมีปัญหานะ เอาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดลัคนาพฤษภเนี่ยนะคะ ไพ่ของคุณ คนรักคุณอ่ะดีนะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย คุณมีโอกาสที่คุณจะเจอคน คนที่มีหลักฐานมั่นมั่นคงมารักมาชอบนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้ หรือคนที่มีทรัพย์สิน เงินทองเยอะนะ เพราะว่าไพ่คิงเป็นไพ่ใหญ่นะคะ เป็นไพ่ที่เป็นพ่อค้าด้วย เกี่ยวกับพ่อค้า คนทำมาค้าขายอะไรประมาณนี้ แต่เขาจะมีทรัพย์สินเยอะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเจอกันจากพวก งานสังคม การเข้าสังคมอะไรประมาณนี้ ทำให้คุณได้เจอเขานะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่เขาจะ นำของฝากมาให้คุณ หรือว่า ของกำนันของมีค่าอะไรมาให้คุณนะ คุณมีโอกาสที่ได้ของขวัญของฝากจากคู่ครองคนรักสูงนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ คนโสดนี่ก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่เดอะสตาร์ด้วย เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนหลงไหลนะคะ ตัวคุณเยอะอะไรประมาณนี้คนพฤษภนะคะ ส่วน ตัวคุณนั้นเป็นยังไงคะ ตัวคุณไม่ค่อยเปิดใจ คุณขี้ระแวง คุณขี้ระแวง คุณไม่เปิดโอกาสในเรื่องของความรักใหม่ๆเท่าไหร่สำหรับคนพฤษภอาจจะระแวงไม่ไม่กล้าไม่ไม่กล้าที่จะเปิดใจ เพราะความรักที่ผ่านมาของคุณมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งที่ห้าของคุณคุณได้แปดถ้วยนะคะ ไพ่แปดถ้วยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความห่างเหิน ความห่างไกล การพลัดพราก การเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ สุดช้ำเพราะว่าเกินทนรักนะ แต่ต้องเดินจากมาเพราะเราไปกันไม่ได้ เรา มันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้เดินออกมาทำให้ อดีตของคุณนั้นมันทำให้คุณมีบาดแผลมาถึงปัจจุบันนะคะ คุณก็เลยอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ แต่ถามว่าถามแม่หมอว่าเดือนนี้โอเคไหมแม่หมอมีคนมาจีบเนี่ยนะคะ แม่หมอว่าโอเค บรรยากาศความรักก็ดีด้วยนะคะ ไพ่ ไพ่ประกบหน้าก็ดีไง ไพ่คนรักคู่ครองก็ดีแล้วไพ่สามถ้วยก็มาด้วยแม่หมอก็เลยบอกว่าคนพฤษภเนี่ยในเดือนมิถุนายนถ้ามีคนมาจีบนะคะ ก็สามารถที่จะดูดูได้นะนะคะ ดูดูได้ดูแบบว่าเออ เป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะรับไมตรีเขาไว้บ้างอะไรประมาณนี้ถ้าเขามาแบบแนวแบบดีนะคะ ให้เกียรติเราอะไรประมาณนี้ลองพิจารณาดูได้นะคะ เพราะคนที่เข้ามาค่อนข้างจะเป็นคนมีหลักทรัพย์พอสมควรนะคะ บางคนทำงานธนาคารก็ได้นะสำหรับคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ ส่วนสถานะคนคุยค่ะ คนคุยช่วงนี้คุณจะได้ของฝากของกำนัลจากคนรักคู่ครองแน่นอนนะคะ อาจจะมีโอกาสได้ เดินทางไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ มีความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ตัวคุณเองนั้นจะค่อนข้างขี้หวาดระแวง ขี้น้อยใจหวาดระแวงนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณนะ คนพฤษภนะคะ ระวังเรื่องของการหวาดระแวงมากเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ระวังการที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องในอนาคตด้วยนะคะสำหรับสถานะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ไม่มีไพ่ของความ toxic ในเรื่องของความรักนะคะ แต่แม่หมอดูแล้วน่าจะเป็นตัวคุณมากกว่านะคะ ที่จะ เรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ซะเยอะนะคะ พอมีแฟนแล้วก็แบบ หวาดระแวงอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนพฤษภนะคะ คนมีคู่ล่ะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นี้ก็ เรื่องของความหวาดระแวงเหมือนกัน ความหวาดระแวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ระวังระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่คนรักคู่ครองคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะ เขาเป็นคนที่จะหาเงินเข้าบ้านได้เป็นกอบเป็นกำมหาศาลเลยนะคะ เป็นก้อนเลยก็ว่าได้สำหรับไพ่ King of Pentacles เพราะเขาเป็นไพ่ใหญ่นะคะ ก็เรียกว่าการงานการเงินของเขาจะค่อนข้างดีในเดือนมิถุนายน จะช่วย support ในเรื่องของการเงินของคุณได้ดีทำให้คุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แต่ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกัน ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่จะทะเลาะกันก็จะเป็นเรื่องหึงหวงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์ของเราเองนะคะ ตัวคุณนั้นก็ ระมัดระวังในเรื่องของความคิดด้วยนะคะ อย่าน้อยใจมากจนทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะคะ ถ้ามัน เรียกว่า ไม่ใช่เรื่องที่เราแบบว่า รู้ไม่จริง รู้ไม่ชัวร์อะไรประมาณนี้ อย่าเพิ่งไป เรียกว่าหวาดระแวง หรือว่าปักปำแฟนของคุณมากเกินไปนะคะ จะมีปัญหาได้นะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ สุขภาพของคุณดีนะ ใครที่ไม่สบายคุณได้ไพ่ The Star เนี่ยก็คือหายเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะ ถ้าได้ไพ่ The Star เนี่ยนะคะ สุขภาพจะฟื้นฟู อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย ร่างกายจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ เรื่องที่ต้องระวังมีอะไรมั่งคะคนพฤษภ เรื่องที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องของ สุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้านะคะ ที่แม่หมอกล่าวมาแล้วนะคะ คือ คุณพ่อนะคะ ญาติฝั่งของคุณพ่อก็ได้อาจจะเจ็บป่วย ล้มหายตายจากกันไปก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ การติดต่อประสานงานกับทางผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ ต้องมีหลักฐานชัดเจนนะคะ เป็นรูปธรรมนะคะ เซฟตัวเองด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของคำพูดที่ไม่ อ่าเรียกว่าไม่ซื่อตรงเท่าไหร่ทำอะไรหักหลังทรยศเราอะไรประมาณนี้ใครที่ ลงทุนกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะหาอะไรที่มันเป็นหลักฐานไว้ด้วยก็ดีนะคะสำหรับ คนลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังมีเท่านี้นะคะแล้ววัดระวังเรื่อง ทะเลาะกับคุณแม่ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะคะฝั่งคุณแม่นี่ก็ ระมัดระวังนะคะแต่มันไม่ใช่ไพ่ใหญ่ไงอาจจะเป็นเรื่องของความคิดที่ไม่ ค่อยตรงกันเลยทำให้ทะเลาะกันด้วยเรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ระมัดระวังนะคะ ของคนพฤษภเดือนมิถุนายนก็จะเป็นประมาณนี้นะ บางคนมันเป็นไพ่อันนี้ทับตัวนะไพ่ หนึ่งเหรียญทับตัวคุณอาจจะได้มรดกทรัพย์สินนะคะ ได้มรดกทรัพย์สิน บ้านรถที่ดินอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่มีโชคแบบฟุกๆในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าในเดือนกรกฎาคมค่ะสวัสดีค่ะ